อันนี้เป็นข้าวตากแห้ง มันใช้ข้าวสวยหรือข้าวเหนียว ยาย
อันนี้ข้าวสวย
ข้าวสวยอย่างที่เรากินเหลือๆนะ
เออ
แล้วเราตากไว้กี่แดด
ให้มันแห้งอะไรที่เข้าโหลได้งั้นมันราขึ้นหมดเลย
นี่เนี่ย อันนี้คุณยายตากมากี่แดดแล้ว
แดดแดด แดดมันก็แห้งเลยแดดดีๆ
อืมเสร็จแล้วพอตากเสร็จคุณยายก็มาใส่โหลไว้
เนี่ย เสร็จโหลมันก็อยู่อย่างเงี้ย
แล้วอันนี้เก็บเก็บมานานยัง อันเนี้ย
นานแล้วนี่จะครึ่งปีมั้ง
เนี่ยเหรอ
อืม
โหนานจังมันเหมือนการแปรรูปอาหารนะ คุณยายก็ใส่ขวดโหล
เออ
แต่ถ้าจะให้กินเดี๋ยวจะให้เคย ให้คุณยายผัดดูว่าทอดยังไงเนี้ย ทอดแล้วที่เรากินอร่อยๆแบบเนี้ยเนี่ยนะ
แต่นี่เป็นข้าวเหนียว
แต่อันนี้เป็นข้าวขาวแต่ข้าวขาวเรามาใช้ทำแบบอย่างนี้ก็ได้
อ่า เราทำเหมือนกันเนี่ยนี่
อ๋อแต่ถ้า
ข้าวเหนียวจะอร่อยกว่า
อันนี้คือข้าวเหนียวนี่นะที่เราจะมาตากแห้ง
นี่ข้าวเหนียวตากแห้งเออตากแห้งแล้วก็ทำแบบนี้
เราก็ใส่กระด้งแบะแบะแล้วก็ตากแล้วเราก็ขยันพลิกกลางวันก็มาพลิกทีหนึ่ง
เออ
ใช่ไหม
พอแห้งแล้วก็ใส่โหลไว้เวลานั้นเราก็ทอดให้พอง
ข้าวตาก ข้าวตากคั่วทอดนะ แต่อันนี้มันจะเป็นข้าวไอ้นี่นะสวยไม่ใช่ข้าวเหนียวถ้าข้าวเหนียวมันจะอร่อยกว่าหน่อย เดี๋ยวลองทำเป็นข้าวสวยหน่อย ใส่น้ำมันไปหน่อยนึง
คนโบราณเขาไม่ทอดเขาว่าเปลืองน้ำมันใช้คั่วเอา
อ๋อ มันจะไหม้เดี๋ยวใช่ไหมถ้าเราไม่ใส่น้ำมันนะ
เออ แต่มันก็ไม่ดี เราได้ไว้นานได้ไง
แต่อย่างนี้เราก็เหมือนข้าวเหลือๆแล้วก็มาแปรรูปเอาไง
ข้าวเย็นแล้วก็ตากแห้ง
ใครมีกระด้งก็ใส่เป็นกระด้งไป อันนี้คุณยายจะลองทำให้ดูสักหน่อยนะ เป็นข้าวสวยนะ แต่รสชาติมันอาจจะต่างกันเนี่ยข้าวสวยกับข้าวเหนียวนะ แล้วเราทำเป็นก้อนๆไม่ได้เหรออย่างพวกข้าวแตนข้าวอะไร
อันนี้บางบดไม่ต้องนั่น อันนี้เราทำมากินเล่น เราทำข้าวตูก็ มาคั่วแล้วเขาก็บด
อ๋อ
แต่น้ำเคี่ยวน้ำตาลอย่างนี้เขาปั้น
เราใช้น้ำน้ำตาลโรยหน้า
ก็ เนี่ย
นี่เหมือนเราคั่วให้มันพอสุกเฉยๆแล้วก็ดับแก๊สแล้วแค่นั้น ง่ายจัง ใครหิวไม่มีเงินมากินข้าวกินนี่กินมัน ช่วยประทังชีวิตไปได้นะเวลาไปป่าไปอะไรนะ
ก็ไงคนไปป่าเห็นไหมเขาบอก
เวลาเกิดสงครามอะไรอะไรเงี้ย
คนบอกจะส่งข้าวมาตากข้าวไปไว้นะ
น้ำท่วมแผ่นดินไหว อ๋อเนี่ย
เก็บปี
ถ้าคั่วแล้วก็ยิ่งเก็บได้นานอีกใช่ไหม
เออ
เราพอเราเสร็จแล้วเราก็ใส่โหลไว้ เราเราต้อง
เราไม่ให้ราขึ้นอะไรทำนอง
เราต้องขยันเอามาผึ่งไหมหรือเราคอยดูเช็คเอา
ต้องให้แห้งแล้วไม่ต้องฝึก
อย่าให้รามันขึ้นเท่านั้นแหละนะ
นี่นานแล้วนะนี่หลายเดือนแล้วไม่สะสมเข้าเลยจากวัด
อ๋อเนี่ยแหละคุณยาย
ก็เอามาตากไว้
แล้วทำไงต่อคุณยาย
ลงน้ำตาลเนี่ย
ใส่เกลือไปหน่อยแล้วก็ใส่น้ำตาล ก็เหมือนเป็นขนมอีกอย่างหนึ่งไม่กินเล่นนะ
อืม ของไม่ต้องซื้อ
สูตรนี้ สูตรนี้มีแต่โบราณกาลนะ ข้าวตาก
เลี้ยงน้องเป็นสิบคนแม่
อันนี้มีอะไรกินก็ดีนะ
พ่อแม่ไปเรือไงทิ้งไปเป็นฝูง เขาไปแต่พวกที่กินนมให้นั่นน่ะ
บาง บางคนเหลือก็เอาไปทิ้งก็เสียดายนะ
ว่าคนมันขี้เกียจตากไง
แล้วมันไม่มีนกมีอะไรอ่ะแล้วคุณยายต้องใส่กระด้ง
หาอะไรไปจะเลยโอ้
อ๋อ ใช้พลาสติกคลุม
ของฝาชีชอบแต่ทำให้ชอบมัน
อ๋อ
ต้องกระโดงถาดเถิดนี่
ปิดไว้หน่อย
แต่มือชุบน้ำก็
แค่ให้มันแห้งอะนะ
อืม
แล้วเราก็กลับข้างเอา
เออ แล้วนั้นก็ฝาชีชอบก็ ก็ตากไว้
นี่ก็เสร็จละ
อืม
ง่ายๆแต่อร่อย
ลองชิมเนี่ยอ่ะ
ชิมไปแล้วเมื่อกี้นะ เดี๋ยวรสชาติข้าวสวยกับข้าวเหนียวจะต่างกันนะ
ก็แค่ลองชิมมันมันก็
อืมก็อร่อยอย่างนะนะกรอบๆ
เออ
เหมือนขนมป๊อปคอร์น
หมดเยอะถ้าไม่ทำ
รอให้มันเย็นแล้วเราก็ใส่โหลใส่อะไรไว้เก็บไปกิน ยามหิวนะ
เราเอามาใส่ถุงไว้ให้
อืมแล้วครับข้าวตากโบราณ ก็ใส่โหลเก็บไว้
อืม
คลุกคลุกน้ำตาลเอาหน่อยหวานหวานมันมัน กรอบกรอบๆขนมทานเล่นนะ
ใส่เกลือหน่อยๆก็นั่งเล่นต้องไปซื้อ ของกิน
ยายบอก
อ้าว
นี่คันนี้ก็เก็บไว้กินได้แล้ว
ได้
เก็บไว้กินอีกนานแสนนาน
มาอะไรเห็นก็เข้าปากไปหน่อยมันก็ดีแหละ